สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันเต้คันฟิเล่นะคะ ช่องมีทั้งรีวิวเครื่องเขียนแชร์ไอเดียของ Cookie Scrapbooking Journal Planner Start with me อาจจะมีพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ and Kill Lifestyle วันนี้เรามาเขียน headers กันค่ะ รอบนี้น้ำหวานตั้งใจว่าจะเขียนไว้สัก แปด แบบนะคะ แต่ว่าของจริงได้เท่าไหร่นี้ก็ว่ากันอีกทีนึงเนาะอย่างแรกนะคะน้ำหวานขอแต่งหน้านี้นิดนึงนะคะ ให้มันมีอะไรอะไรขึ้นมานิดนึงนะ ไอเดียเหล่านี้นะคะน้ำหวานได้มาจากเวลาสไลด์ดู Instagram หรือไม่ก็ Pinterest จำจำแนวมา แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เหมือนของเขาเป๊ะนะ ซึ่งก็ดี ส่วนตรงนี้เนี่ย ด้วยความที่ข้าพเจ้าจะเอากระดาษคราฟต์อย่างนี้มาใช้ด้วย อยากให้โทนสีมันออกแนว vintage aesthetics คือคนอื่นเขาหายอินหรือยังไม่รู้แต่น้ำหวานยังอินอยู่อะค่ะ ระบายสีไปเลยจ้า ตรงขอบนะคะ มันจะเหมือนไม่ค่อยสุดไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันทีหลังนะคะปากกาที่น้ำหวานใช้นะคะ เป็น Mont Mark Dual Tip ตัวนี้นะน้ำหวานทำรีวิวไว้แล้วเดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้ เป็นปากกาที่ทั้งรักทั้งชังอะค่ะ ก็แบบอารมณ์ว่าก็มีส่วนที่ชอบเขา แต่ก็มีส่วนที่ไม่ชอบด้วยเผื่อมีคนถาม Plan with me นะคะ เดี๋ยวมาค่ะ เป็นอาทิตย์หน้าแล้วกัน ปากกาพวกเนี้ยค่ะ มันต้องทำใจนิดนึงว่าคุณจะเห็นเป็นรอยเป็นเส้นๆนะ คราวนี้สีที่สองเนี่ยน้ำหวานขอ test นิดนึงค่ะ เออ มันใกล้ไปนิดนึงน้ำหวานหาสีเอามันเขียวกว่านี้นิดนึง อันนี้เลยละกัน อันนี้ปลอกเป็น Sarasa ศูนย์จุดห้า แต่ไส้เป็น Pentel Energel หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ขีดตามเส้นอันนี้เพื่อ หนึ่ง ปิดรอยดินสอ อันที่สองคือปิดความไม่เรียบร้อยที่น้ำหวานเก็บสีได้ไม่ครบนะคะ ตอนนี้นะคะเป็น Pentel Energel หัว ศูนย์จุดห้า ค่ะ สีดำเหมือนกันนะคะ ก็ตีอีกเส้นหนึ่งข้างๆ มาที่ headers แบบที่หนึ่งก่อนนะคะ เมื่อเรามีระบายสีไว้ระดับหนึ่งแล้ว เขียนคำว่า headers ทิ้งไว้ ตัวนี้เป็น Pentel Touch นะคะ คราวนี้คำว่า headers ทิ้งไว้แค่นี้มันแบบไม่ได้ น้องต้องเพิ่ม ปากกาที่เราจะมาใช้นะคะ คือ Pilot Juice Up หัว ศูนย์จุดสี่ สีขาวค่ะ ตรงส่วนไหนก็ตามที่เส้นมันหนาค่ะน้องก็จะขีดอันนี้ ในกล้องไม่ค่อยชัดเลย ตรงนี้ค่ะจะมีเหมือนเป็นเส้นสีขาวตัดแทรกอยู่นะคะ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆให้กับ headers ของเราค่ะ แบบต่อมานะคะน้ำหวานจะใช้กระดาษดำและกระดาษอะไรก็ได้ที่แบบเป็นลายๆสวยๆ เริ่มจากตัวกระดาษดำก่อน ตอนนี้นะคะจะใช้ Six Clean Color Chalk Pastel สีขาวนะคะ เขียนดงเขียนดาวอะไร ตัว Six Clean Color นะคะ มันจะไม่มีสีไปก่อน แล้วมันจะค่อยๆ develop สีขึ้นมาทีหลัง นี่เห็นป่ะมันค่อย develop สีขึ้นมา ระหว่างรอนนั้น develop สีขึ้นมานะคะ เราก็หามุมของไอ้กระดาษตัวนี้ อันนี้มันเป็นกระดาษห่อของคามาคาเมะค่ะ มุมนี้น่าจะได้ แล้วก็เอากระดาษ เอ สี่ ธรรมดาเลยแหละ ตัดป้าบนี่แค่นี้เอง แล้วเรามาประกอบร่างกันนะฮะ อยากกระนั้นเลย ขอน้องดาวแถวๆนี้ซะหน่อยนะคะ เขียนคำว่า titles แล้วกันนะคะ แค่นี้เอง นี่นะคะก็เป็น headers หรือว่า title แบบที่ scrapbooking เบาๆนะคะ ไอเดียที่สองนะคะน้ำหวานยังมีความ scrapbooking อยู่นะจ๊ะ ตัดกระดาษมานิดนึง แล้วเราก็ต้องทำการฉีกนอนนะคะ เออทรงแบบทรงไปเรื่อยค่ะ เออไปเรื่อยไปเรื่อย แล้วเราก็ขยำขยี้เขานะคะ แล้วก็ใช้ปากกาสีขาวค่ะ สร้างลายขึ้นมาค่ะ เห็นเส้นไหมคะ ก็จะทำเส้นประมาณนี้เอาไว้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งน้ำหวานจะขีดตีตารางเส้นกริดอะไรเงี้ยนะคะ ด้านหนึ่งเหมือนตีตาราง อีกด้านหนึ่งก็เป็นแบบอย่างนี้นะคะ กลับมาที่กระดาษ เอ สี่ ของเรานะคะน้ำหวานก็เขียนคำว่า titles ไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเขียนแค่นี้จบแล้วมันก็จะแบบไม่ได้อะมันแบบโอ้ไม่เต็มที่ เอาตัวนี้นะคะ Pilot Juice Up สีดำขีดกรอบเธอนิดนึงนะคะ คราวนี้จะเพิ่มเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ในฝั่งขวาค่ะ ให้น้องนุ่งกระโปรงนิดนึงนะคะ ตัดตามทรงนี้เลย เราจะวางซ้อนนี้ถ้าซ้อนแค่นี้มันแบบอีกนิดนึง เอาชิ้นนี้แปะไปก่อน แอบใช้ตัวช่วยนะคะ จริงๆจุดนี้น้ำหวานขายอยู่ใน andante underscore selected แฮ่มีการ tie-in เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านเลย มันเป็นสติกเกอร์ die cut ที่มาจากหลายๆกล่องแล้วน้ำหวานก็เอามาผสมกัน อันนี้ท้องฟ้าหลายๆสี ขอลองมาวางทาบก่อน ก็เป็นเหมือนกับท้องฟ้าหลายๆสีนะคะ แล้วก็เป็น die cut รูปดอกไม้น้ำหวานเลยตั้งชื่อชุดว่า flowers under pastel sky ดอกไม้หลายๆแบบเนี่ยนะคะ มันมีทั้งดอกไม้สดกับดอกไม้แห้ง อันเนี้ยแบบเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันมีท้องฟ้าคนละเฉดสีกันนะอันนี้คือ minty sky นะก็เป็นสีฟ้าแบบนี้กับอันนี้ แต่ว่าติ๊กเกอร์หน้าตาเหมือนกัน ก็หนึ่งเซตแบบนี้นะคะ ราคา สี่สิบ บาทค่ะ สนใจก็ไปที่ ไอ จี andante underscore selected ได้เลยนะคะ กลับมาที่งานของเรา เดี๋ยวนะน้ำหวานจะเอาตรงนี้ต้องหาอยากได้ดอกไม้แบบเล็กๆ สักดอกหนึ่ง ซึ่งน้องไม่เล็กเลยว่ะน้องน้องใหญ่โตมาก เอ๊ะหรือว่าเอาอย่างนี้แล้วซ้อนไหม Headers แบบที่สองค่ะ แบบที่สามนะคะ เราจะมีความ scrapbooking เบาลงมานิดนึงนะว่าจะใช้สีให้มันแบบโทน sepia sepia หน่อย ทำเป็นเส้นกริดอย่างนี้เลยนะคะ วาชิเทปนะคะ นอนจะเหงาไหมนะ ลูกอันพวกนี้มันค่อนข้างใหญ่ต้องอันนี้ก็จะลูกเล็กลงมาหน่อย สีเข้าคืออันนี้ซึ่งลูกใหญ่มาก ต้องใช้นอนเหล่านี้แทนนะคะ อะไรแบบนี้ปะปนกันกระดาษ เอ สี่ ธรรมดาธรรมดาของเรานั้นตัดเอาบางๆเลย สีโทนน้ำตาลแต่เข้มขึ้นมาอีกนิด เขียนเป็นตัวอักษรธรรมดาเลยค่ะ แบบที่สามเป็นอย่างนี้นะคะ ลืมไปต้องนับเป็นสี่สิหนึ่งอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบถัดมานะคะเราจะไม่ scrapbooking และจะใช้เป็นการระบายสีมากกว่านะคะ คือสมมติว่าอยู่ในชั้นเรียนอะไรเงี้ยไม่ไม่พร้อมจะ scrapbook รู้และเรามีอันนี้ Crayola Super Tips เออเขียวนี้แหละ เก็บนอนคนนี้ออกไปก่อนนะคะ จิจาดเกิน วาดเป็นทรงประมาณหินขัดนะคะ ถมสีนั้นนะคะ ไม่ตัดขอบเพราะว่าถ้าตัดขอบมันจะทำให้ไปแย่งความสำคัญกับตัว title ของเราได้นะคะแล้วน้ำหวานก็เขียนไปเลยจ้า เราก็ใส่ให้เหมือนเขามีลายเงาเงาเออไอตัวเงาของน้ำหวานมันมองไม่ค่อยเห็นอะในกล้องมันไม่เห็นตาเปล่าเห็นอยู่ อันถัดมานะคะ เป็นการเติมเงาแต่เราจะเติมเงาหลายสีค่ะ ก็อันนี้น้ำหวานใช้ Pentel Touch Brush เหมือนเดิมนะจ๊ะเดี๋ยวเขียนคำว่า headers แล้วกันนะคะ ใช้ Palette Juice Up เหมือนเดิมนะคะ ขีดเส้น ไอ้เส้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการกลบเกลื่อนที่เมื่อกี้น้ำหวานขีดเส้นที่สอง เห็นไหมคะว่ามันจะมีช่องระหว่างเส้นหนึ่งกับเส้นสองที่น้ำหวานขีด ก็เอาสีขาวไปทับเลยจ้ะ ก็เป็นการกลบเกลื่อนว่า เอ้ย เราทำใน stroke เดียวนะ เราไม่ได้ทำในหลาย stroke สักหน่อย ตามด้วย Palette Juice Up สีดำนะคะ จะทำคล้ายๆ อันนี้คือเราจะเพิ่มเงาหนึ่งฝั่ง เราได้แบบนี้มาแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาทาดา Master Art สีพาสเทลนะคะ ไล่โทนสีไปเลยจ้ะ เราก็จะได้ header ที่มีความ colorful เบอร์นี้เลยจ้า เพิ่มอีกสักอันตรงนี้นะคะ ก็เอาสีหนึ่งมาทำนะคะ เอา Faber Castell มาร่วมด้วยนะคะ ปาดตรงนี้มัน เป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ เขียนหัวข้อไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาสีเดียวกันกับที่เราเขียน title เนี่ยค่ะ อาจจะใส่ดาว ถ้าวาดแค่ดาวอันนี้ไม่พอใจนะคะ ก็อาจจะใช้สีที่มันเข้ากันกับไอ้ที่เราเพิ่งทำทำไปเนี่ย เป็นแบบสุดท้ายค่ะ และนี่นะคะก็คือ headers หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแบบนะคะที่น้ำหวานไปดูในทั้ง Instagram แล้วก็ Pinterest แล้วก็จำบางอันมา บางอันก็มา adapt adapt เป็นแบบที่เราอยากได้ แล้วก็มาแชร์ทุกคนดูนะคะ ถ้าชอบถ้าชอบน้ำหวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กันนิดนึงนะคะ มีอะไรจะคอมเมนต์บอกมาเลย ถ้าใครมี headers แบบไหนที่เอ้ยอันนี้น่าสนใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถส่ง direct มาได้นะคะที่ andante underscore pp หรือไม่ก็ที่ร้าน andante underscore selected ก็ได้ค่ะ ถ้าใครมี Twitter นะคะ please follow at studyideas underscore ค่ะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante cantibile nw แล้วถ้าใครสนใจ stickers แบบนี้นะคะ คุณก็ไปดูได้ที่ andante selected ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you all.